สวัสดีชมรมคนรัก Valorant ทุกท่านนะครับ วันนี้มีข่าวด่วนจีไปรษณีย์จ๋ามากันใน แพทช์ หกจุดศูนย์สาม กับการโดน nerf ครั้งใหญ่ของ agent คู่รักที่เป็น meta อยู่ใน Valorant ตอนนี้ คือ Killjoy กับ Raze ครับมา nerf คู่รักในช่วงวันวาเลนไทน์ได้ไงเนี่ย เอาละเอาละมาดูรายละเอียดกัน สนับสนุนการอ่านแพทโดย Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ดีที่สุดในเมืองไทย อัปเดตนี้นะครับสำหรับ agent Killjoy ผู้พัฒนาบอกว่าหลังจาก nerf Chamber ไปทำให้ Killjoy ได้ขึ้นมาฉายแสงอย่างเต็มที่ แต่ดูเหมือนแสงนี้มันจะแยงตา Dev ไปหน่อยครับ เขาเลยขอปรับมาตามนี้ สกิล turret ป้อมปืน ลดเลือดจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หน่วย เหลือ หนึ่งร้อย หน่วย นี่ทำให้ป้อมปืนถูกทำลายเร็วขึ้น ประมาณ หนึ่ง นัดของกระสุน Vandal หรือ สอง นัดสำหรับกระสุนปืนกลเบา ต่อไปสกิล ulti Lockdown เพิ่ม ultimate point ที่ต้องใช้จาก เจ็ด เป็น แปด หน่วยครับทำให้ล็อกดาวน์หมุนมาใช้ได้ช้าลง ส่วนการ nerf ของทาง Raze ถึงแม้จะไม่ใช่ meta โดยตรง แต่ Boom Bot เนี่ยก็เป็นสกิลที่ทรงพลังในการ scout และเช็คมุมต่างๆมานานมาก Dev เข้ามา nerf ครั้งนี้ เรียกว่าเจ็บตัวหนักเข้าขั้นโคม่าเลยครับ ก็คือสกิล Boom Bot ลดระยะเวลาในการทำงานจาก สิบ วินาที เหลือเพียง ห้า วินาทีเท่านั้น เอาง่ายๆคือสกิลหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มุมสูตรจุดเด็ดที่เคยเช็คก็ไปถึงในหลายๆจุด ปัจจุบัน Boom Bot อาจจะเข้าไปไม่ถึงแล้ว ก็เข้าไปเช็คไปอัปเดตกันด้วยนะครับสำหรับ main Raze และสำหรับ Gameplay System Update เอาเฉพาะที่สำคัญนะครับก็มี Setting โหมดใหม่ที่มีชื่อว่า Operator Hold เป็นการใช้ซูมของ Op ใน Toggle Mode ถ้ากด Secondary Fire ค้าง จะทำให้ซูมเป็นระดับ สอง อัตโนมัติ และ Social Update มีการนำ Real Time Text Evaluation หรือระบบป้องกันแชทก่อกวน เพิ่มเข้ามาให้ใช้งานได้ตั้งแต่หน้าเลือก agent เลยครับ นอกจากนั้นก็เป็นแค่การแก้บั๊กไปตามระเบียบนะครับผม ไม่ใช่แพทช์ใหญ่อะไรมาก หกจุดศูนย์สาม ก็จบลงเพียงเท่านี้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไง ใครโดนความเสียหายในครั้งนี้บ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะ ถ้าอยากดูคลิปสนุกๆของ Rednight ต่อ เลือกดูทางด้านขวามือได้เลย สำหรับคลิปนี้ good luck have fun แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ